ของ Sport Today ครับไปเริ่มกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพของไทยในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกกันก่อนครับปรากฏว่าเมืองทองยูไนเต็ดนั้นก็เฉือนเอาชนะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไป สองต่อหนึ่ง ครับ ฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพ สองพันสิบเอ็ด รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกครับเมืองทองยูไนเต็ดแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกก็เปิดสนามยามาฮ่าสเตเดียมพบกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จากดิวิชั่น สอง ครับแฟนๆทีมกิเลนผยองก็เข้ามาชมกันอย่างหนาตาเช่นเดิมครับเริ่มเกมมาได้ สิบสาม นาทีเท่านั้นครับเจ้าบ้านเมืองทองก็ออกนำไปก่อนจากจังหวะที่ดัสกรทองเหล่านั้นเปิดฟรีคิกจากเส้นหลังฝั่งซ้ายมาหน้าประตูครับแล้วก็เป็นดานโยโขกผ่านมือในทวารของเกษตรศาสตร์เข้าไปช่วยให้เมืองทองขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ ถึงนาทีที่ ยี่สิบหก ครับทางด้านเมืองทองก็มีโอกาสได้ประตูที่สองครับแต่ว่าดานโยนั้นซึ่งรับหน้าที่ยิงจุดโทษสังหารไม่ผ่านมือในทวารของเกษตรศาสตร์สกอร์ในครึ่งแรกก็ยังอยู่กันที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ครึ่งหลังผ่านไปหนึ่งชั่วโมงพอดีครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็มาตีเสมอจนได้ครับจากการยิงบริเวณกรอบเขตโทษของชองชองโรแมงนักเตะต่างชาติของเกษตรศาสตร์ครับ แต่ว่ากิเลนผยองนั้นก็ยังมีลูกฮึดนาทีที่ หกสิบสอง ครับพิชิตพงษ์เฉยฉิวมิดฟิลด์ทีมชาติไทยนั้นก็ยิงไกลครับเป็นประตูชัยช่วยให้เมืองทองยูไนเต็ดนั้นเอาชนะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในเกมนี้ไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับโดยโปรแกรมนัดที่สองซึ่งเมืองทองจะออกไปเยือนเกษตรศาสตร์นั้น กุนซือชาวเยอรมันอย่างฟิลิปเชฟเฟอร์ซึ่งเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมชาติไทยนั้นก็ขอให้สมาคมฟุตบอลนั้นเลื่อนออกไปก่อนครับเพราะว่าทีมชาติไทยนั้นจะมีโปรแกรมลงเตะฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองซึ่งไทยจะพบกับปาเลสไตน์ในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ครับก็ทำให้เมืองทองกับเกษตรศาสตร์นั้นในนัดที่สองก็ยังต้องรอดูโปรแกรมการแข่งขันอีกทีหนึ่งครับ ส่วนผลการแข่งขันอีกคู่เมื่อวานนี้ครับปรากฏว่าเชียงใหม่ก็เสมอกับบุรีรัมย์ พี เอ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ